คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม ตัวคลิปเป็นการสอนให้เกิดการเรียนรู้ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับมิตรรักนักปั่นทุกท่านมาพบกับพี่ไก่พาแตกกันอีกเช่นเคย วันนี้พี่ไก่มาแนะนำเกมสล็อตนินจาปะทะซามูไรจากค่าย พี จี Slot ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ ตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นเรามาดูสัญลักษณ์และตัวจ่ายแต่ละตัวกันก่อนนะฮะ ตัวแรกเป็น Y ซึ่งแทนสัญลักษณ์ทุกตัวยกเว้น scatter Y เกมนี้ก็ยังมีราคาแพงที่สุดด้วยนะฮะ ลงไปเป็นสัญลักษณ์นินจากับซามูไรที่มีราคาเท่ากัน ตัวอื่นราคาตามคลิปเลยนะฮะ scatter เกมนี้จะเป็นสัญลักษณ์นินจากับซามูไรซึ่งจะลงมาแค่เพลา สอง สาม และ สี่ เท่านั้นนะฮะ ต่อไปเรามาดูฟีเจอร์พิเศษของเกมนี้กัน ฟีเจอร์นินจา ระหว่างเกมหลักขณะที่เพื่อนๆหมุนอยู่นั้น มีโอกาสสุ่มฟีเจอร์นินจาออกมาแจกตัวคูณให้ตั้งแต่คูณสอง คูณสาม หรือคูณห้าให้เรา หากเพื่อนๆชนะรางวัลก็จะคูณตามนี้เลย ฟีเจอร์ซามูไร ระหว่างเกมหลักขณะที่เพื่อนๆหมุนอยู่นั้น มีโอกาสจะสุ่มฟีเจอร์ซามูไรลงมาแจกไว้ให้เพื่อนๆเต็มเพลา ซึ่งสามารถสุ่มได้ตั้งแต่หนึ่งเพลาสูงสุดถึงห้าเพลากันเลย ต่อไปเรามาดูฟีเจอร์หมุนฟรีของเกมนี้กัน เมื่อเพื่อนๆได้สัญลักษณ์ที่เป็นรูปนินจาหรือซามูไรครบสามตัวในเพลาที่สอง สาม และสี่ ก็จะได้หมุนฟรีเก้ารอบ ก่อนเริ่มหมุนฟรีสัญลักษณ์นินจาหรือซามูไรที่เพื่อนๆได้ จะแยกออกมาเป็นฟีเจอร์นินจาหรือซามูไร จากนั้นจะทำการสลับลำดับหมุนฟรี ไปจัดวางเหนือเพลาตามคลิป จากนั้นจะหมุนเรียงตามฟีเจอร์นินจาหรือซามูไรด้านหน้าสุดลงไปตามลำดับเลยนะฮะ และระหว่างที่เพื่อนๆหมุนในฟีเจอร์หมุนฟรี มีโอกาสที่จะได้รับ scatter นินจาหรือซามูไรบนเพลาที่สอง สาม และสี่ ตั้งแต่หนึ่งตัวหรือมากกว่า เพื่อนๆก็จะได้หมุนฟรีในฟีเจอร์นินจาหรือซามูไรหนึ่งรอบต่อหนึ่งสัญลักษณ์ scatter กันเลยนะฮะ สุดท้ายลายชนะเดิมพันเกมนี้ก็ตามคลิปเลย โดยการชนะรางวัลสัญลักษณ์ต้องอยู่ติดต่อกันจากเพลาซ้ายสุดไปทางขวานะฮะ ต่อไปเราไปดูตัวเกมกันต่อเลย ตัวเกมเกมนี้ออกแบบมาสไตล์สงครามนินจาปะทะซามูไรในญี่ปุ่นสมัยโบราณนะฮะ มาดูราคาการเดิมพันของเกมนี้กัน ราคาเดิมพันของเกมนี้ต่ำสุดอยู่ที่ bet สองบาท สูงสุดที่ สองพัน กันเลยนะฮะ และนี่คือตัวอย่างการหมุนของพี่ไก่กับ bet สี่บาทนะฮะ สำหรับสล็อตเกมนี้จะมีเพลาทั้งหมด ห้า เพลากับอีก สาม แถว ซึ่งการที่มีแถวน้อยก็จะเพิ่มโอกาสที่เพื่อนๆจะชนะรางวัลสูงขึ้น วายเกมนี้ก็ลงมาบ่อยมาก แถมยังมีฟีเจอร์นินจากับฟีเจอร์ซามูไรที่คอยสุ่มลงมาแจกตัวคูณและตัววายแบบเต็มเพลาให้เพื่อนๆอีก งานนี้พี่ไก่ว่ามีแตกกันบ้างละฮะ ต่อไปเรามาดูฟีเจอร์หมุนฟรีเกมนี้ของพี่ไก่กันบ้าง เมื่อเพื่อนๆหมุนได้ scatter ตั้งแต่ สาม ตัวขึ้นไป ในเพลาที่ สอง สาม และ สี่ ก็จะได้หมุนฟรี เก้า รอบ scatter สัญลักษณ์นินจาและซามูไรที่เราได้ก็จะแยกออกมาเป็น สาม ฟีเจอร์ แล้วสลับลำดับการหมุนฟรีไปเรียงอยู่บนเพลาตามคลิปเลยนะฮะ การใช้ฟีเจอร์ก็จะเรียงลำดับจากตัวหน้าลงไปเรื่อยๆ และถ้าเพื่อนๆโชคดีหมุนได้สัญลักษณ์ scatter นินจาหรือซามูไรในการหมุนฟรีอีก เพื่อนๆก็จะได้หมุนฟรีในฟีเจอร์นินจาหรือซามูไรหนึ่งรอบต่อหนึ่งสัญลักษณ์ scatter ซึ่งโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่จากเกมนี้ พี่ไก่ว่าไม่น่ายากเลยนะฮะ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเกมเด็ดของพี่ไก่เลยนะฮะ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกมสล็อตนินจาปะทะซามูไรที่พี่ไก่นำมาแนะนำกันในวันนี้ เกมที่มีฟีเจอร์นินจาคอยแจกตัวคูณและฟีเจอร์ซามูไรคอยแจกวายแบบเต็มเพลาให้เพื่อนๆชนะรางวัลกันง่ายๆ แบบต่อเนื่องรัวๆกันเลย สำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้แบบพี่ไก่ ก็สามารถแอดไลน์มาหาพี่ไก่ได้ที่ แอท allgamer อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วย แอท allgamer พี่ไก่ก็จะแนะนำเว็บที่ปลอดภัยและจ่ายจริงให้กับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ไก่ด้วย วันนี้พี่ไก่ขอตัวลากันไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายครับ